สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเซลล์ปอปุ้ยอีซูซุแสงฟ้า เซลล์คนจริงเซลล์คนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะปุ้ยมาพร้อมกับรถสองคันนะคะ อันนี้จะเป็นรถตู้น้ำแข็งนะคะ เครื่อง พันเก้าร้อย ซีซีนะคะ ลูกค้าค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะทำกิจการเกี่ยวกับโรงน้ำแข็งนะคะ ได้สั่งซื้อเป็นรถตู้น้ำแข็งไว้นะคะ สเปคของคันนี้ก็คือสูงวัดในเมตรแปดสิบนะคะสเปคของตู้นะคะจะเป็นตู้เบิ้มแปดริ้วนะคะ ก็จะมีประตูด้านข้าง ไว้สำหรับใส่น้ำแข็งนะคะ สามารถเปิดได้นะคะ แล้วก็จะมีราวราวหลังคาด้านบนนะคะสำหรับบรรทุกน้ำแข็งนะคะอ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับช่วงล่างนะคะ สองจุดห้า ตันยางบรรทุกบริดจสโตนค่ะ สิบห้า นิ้วนะคะ ช่วงล่างเราก็จะเสริมแหนบให้นะคะ สี่ แผ่นนะคะ แล้วก็จะมีโช้คแกน ยี่สิบ มิลนะคะอาจะมาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นประตูท้ายนะคะ สามารถเปิดได้ทั้งสองด้านนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของราวบันไดค่ะ สามารถปีนขึ้นไปได้เพื่อเก็บน้ำแข็งนะคะอ่าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาเรามาดูภายในกันนะคะ
จะไม่ทราบเลยว่าจะอยู่กับ
ค่ะอ่าภายในนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อย่างที่แจ้งไปค่ะ สูงวัดในเมตรแปดสิบนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ จะสั่งซื้อนะคะ เป็นตู้ความสูงเกินกว่านี้หรือต่ำกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่สเปคที่ลูกค้าต้องการนะคะอ่าค่ะจะเป็นตัวนี้ค่ะ ก็อีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง พันเก้าร้อย ซีซีเหมือนกันนะคะ ก็จะสเปคเดียวกันเลย สเปคตู้น้ำแข็งนะคะ ที่ลูกค้าสั่งซื้อนะคะ อันนี้ก็ลูกค้าสั่งซื้อสองคันนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นค่ะ ก็คือจะดาวน์เริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถได้นะคะ โปรโมชั่นออกรถที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะสำหรับโปรโมชั่นออกรถนะคะ ก็รถก็จะมีให้เลือกทั้งเครื่อง พันเก้าร้อย แล้วก็เครื่อง สามพัน นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะสเปคไหนนะคะ มีทั้งตัวเริ่มต้นกระจกมือหมุนหรือกระจกไฟฟ้านะคะ สั่งได้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็คือสามารถปรึกษาปุ้ยก่อนได้นะคะ ที่เบอร์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ตามในเพจเลยนะคะ หรือจะปรึกษารถก่อนได้ว่าจะใช้ลักษณะรถขนส่งลักษณะไหนตู้แห้งตู้เปียกตู้เย็นก็แจ้งปุ้ยได้นะคะ ค่ะวันนี้ปุ้ยไปแล้วนะคะยังไงขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
คงไม่ต้องมาทักมาทายด้วยงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้ที่อยู่ไหนจะไม่ทราบเลยว่าจะอยู่กับใคร จะพร้อมเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟัง ที่จะคบซ้อนอ้อนวอนจะได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเตรียมตัวยอมกินน้ำตาเขา และทำให้เขาไปทำให้เธอต้องหนักใจ คงไม่ต้องมาทักมาทายด้วยงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้ที่อยู่ไหนจะไม่ทราบเลยว่าจะอยู่กับใคร จะพร้อมเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟัง ที่จะคบซ้อน